สวัสดีครับมื้อนี้หมารวยพามาตามแนวทางของแม่เขียวน้อย เป็นเลขเพื่อนบ้านให้พี่ให้น้องรับชมเด้อนะครับ เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องนะครับผู้ใดมักก็ลองตามเบิ่งผู้ใดบ่มักก็ผ่านก่อนเด้อนะครับสำหรับแม่เขียวน้อยเพิ่นฝันดี ผู้ใดติดตามเลขลาวแม่เขียวน้อยอย่าพลาดเด็ดขาดในงวดนี้ไปติดตามรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับแม่เขียวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็มาตามแนวทางแม่เขียวเนาะ
ค่ะ
เลขเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเด้อนะครับ
จ้า
พี่น้องก็สิว่าเลขไทยเกี่ยวหอดออกสิว่าหลายตัวเดี๋ยวเขาว่า
บ่เลขเลขไทยมันนั่นเฮาฝันเฮาฝันสองสองเทื่อเนาะเทื่อแรกเทื่อแรกเฮาฝันว่าอิหยังก่อน
เอา จะต้องหมดบ่
งวดแรกแหมเออต้องงวดเลย
อืมเอาถ้าถ้าถ้าฟังอันของสุดท้ายนะเลขไทย
เด้
กับถ้าเบิ่งคลิปแรกเนาะถ้าเขามักคลิปแรกเลยเราก็
เออนั่นล่ะคลิปแรก
เขายอดของคลิปแรกแล้วก็ถ้าฟังของสุดท้ายเนาะอันนี้ตามเพื่อนบ้านเนาะไม่เขียวเนาะ
จ้านี่ตามเพื่อนบ้าน
เพราะยังเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าอยากฟังความฝันไม่เขียว
จ้า
หางคนก็ว่าบ่ถือแต่ว่ามีผู้เพิ่นถืออยู่เพิ่นเอาไปเตียวเพิ่นก็ตีสร้างเก่าแต่แค่กะซี่เพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นสิสร้างติ โอเค
เขาเจ้าก็ถือเก้าซี่อยู่โทรมาหาอยู่
นั่น
อืม
หามหามเมื่อก็คิดอยู่เดะว่าสี่คนสี่คนหามตะแคร่แหมนั่นล่ะ
อืม แต่ว่ามันก็มีผู้ตีถือนะผู้บางคนเพิ่นก็มักตัวเลขเพิ่นก็ซื้อตัวเลข
จ้า
แต่ผู้เพิ่นตีเก่งเพิ่นก็ถืออยู่แต่ว่าก็หลายคนต่อหลายคนคอมเมนต์มาเนาะนะครับ
น่ะ
ว่าบ่เป็นหยังดอกไม่เขียวถึงพิษบ่ว่ากันดอก
จ้า
เขาจะไปเตียวดอกเขาจะว่าก็จะไม่เขียวเราความฝันสู่ฟัง
เขาเจ้าไปเที่ยว
เขาจะไปเตียว
เพราะว่ามันก็เข้า
เอ้าไม่เขียวลองมาฟังหน่อยไม่เขียวงวดนี้ฝันจังใดตีจังใด
มาหลายงวดแล้วเนาะ
อันเมื่อคืนนี้ อันแม่ซื้อเลขเลขลาวไว้แล้วเนาะ
อืม
ซื้อไว้อั่นบัดนี้อั่นซื้อเลขสี่ตัวสองหนึ่งหนึ่งแปดนี่ล่ะไว้
โอ้น้ำเด็กเก่าบ่
แม่นบัดนี้ก็เลยเสี่ยงเสี่ยงว่าคันเลขที่ซื้อไว้แล้วนี่เข้าก็อย่าให้ฝันอิหยังอีกเด้อว่าซั้นให้ขอให้กลายเป็นฝันดีบ่ต้องฝันเป็นตัวเลขว่าซั้นก็เลยฝันว่าเจ้าของอะไปออกลูก
จะลง
ออกลูกอยู่เรือนแม่ ออกลูกฝาแฝดผู้ชายสองคน เลือดนี่เต็มเต็มตัวลูกเทิงเต็มขาเจ้าของอยู่แต่ว่าก็ลุกขึ้นมาอุ้มลูกจั่งซี้แหม
อืม
อุ้มลูกผู้ชายสองคนจั่งซี้แหม
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายสองคน
แดงๆอยู่
แดงแดงอยู่ออก
อันเรียกได้เต็มขาเลยไม่เขียวเลย
แม่นเบ่งออก อั่นเอาเองเนาะไปออกอยู่เรือนบ้านเลขที่เรือนแม่นั่นก็หนึ่งสองแปด
หมู่สาม
หมู่ทับสามก็เลยดีก็เลยโอ๊ยดีใจเดะบัดนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยโอ้ฝันดีตั่วนี่ฝันว่าได้ออกลูกนึกว่าแมงบ้ง
เออ
<laughs> นั่นล่ะก็เลย ก็เลยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่ล่ะจ้า
อืม
เอฟ ซี ก็ตีเอา
คือแม่เขียวเนี่ยเอาเลขสองหนึ่งหนึ่งแปด
ไปเสี่ยง
ซื้อไว้แล้ว
จ้าซื้อไว้แล้ว
ก็เลย อธิษฐานว่าให้ ให้เลขตัวนี้เขาแล้วอย่าฝันหยังอีก
จ้า บ่ต้องให้ฝันหยังอีก
ให้ฝันดีก็คือให้ฝันดีเป็นมีแนวใดเองสิบ่
แม่น ให้ฝัน ให้ฝันอิหยังก็ได้ที่ว่ามันสิบอกลางว่าสิมีโชคมีหยังหั้นแหม
อืม
ฝันเป็นว่าได้กินกล้วยได้กล้วยได้อิหยังก็ได้ มันแฮ่งฝันว่ามาออกลูก มีลูก
อืม
ออกลูก
คลอดก็คลอดเอง
คลอด คลอดเองก็เลยว่า โอ้ มัน มันสิบ่ออกแล้วบ่นี่ว่ามันได้ออกลูกนี่แหม
อืมอืมโอ้เนาะ
เออ
ก็ถือว่าเขาบอกว่าออกเติบเนาะ
นั่นแหล้ว
คือเขาจะตีเอาในฝันกันแหละแต่ในความฝันเนาะ
จ้า มันสิ
เป็นเด็กน้อยฝาแฝดสองคน
จ้า เด็กน้อยฝาแฝดผู้ชายสองคน ก็แม่ แม่ก็ได้อุ้มอยู่จั่งซี้
อ่า
นั่นล่ะ
เด็กน้อยตั้งขางสองคนสิ
แม่น อุ้มใส่ลูกกันคนละแขนจั่งซี้
ครับ
แต่ว่าเลือดนั่นก็ยังเต็มตัวของเด็กน้อยกับเต็ม
ตัวเมียอยู่
ตัวแม่อยู่
อืม
อั่น บัดนี้อายุแม่ห้าสิบสามนั่นก็อยากคิด คิดว่ามันไปล่างเนาะ มันสิเข้าบ่
ห้าสิบสามปีเนาะ
จ้า อายุห้าสิบสาม
เกิดพศ
สองพันห้าร้อยสิบห้า
สองห้าหนึ่งห้านะครับวันนี้
นั่นเพิ่นตีเข้าอีหลี
อืมนะ
ห้าหนึ่งห้า
โอ้ห้าหนึ่งห้าดิ
เออ
เอาไปแน่เนาะ
แม่น
กอกันไปละแล้วเพื่อนเพื่อนน้องจะเรียกเอา
จ้าให้พี่น้องเลือกเอา
เออสิมักพศเกิดก็ได้ห้าหนึ่งห้าเนาะ
จ้ามักพ.ศ.
อืม
เกิดหรือมักอายุก็ เพราะว่าได้ออกลูกนี่แหม
เดี๋ยวแต่ อืม
ก็เลยคิดว่ามันสิเกี่ยวกับบ้านเลขที่เรือนแม่บ่ รึตัวเจ้าของเองบ่จั่งซี้นะ
คือจะเป็นเลขเสี่ยงเขาแล้ว
จ้า หรือเป็นสิเป็นเลขที่ว่าเสี่ยงเข้าแล้ว
อืม อืมเพราะเลขไม่เกี่ยวกับมาออกย้อนหลังอยู่เด้
แม่น
ก็ต้องระวังหน่อย
แม่น คันซื้องวดก่อนแล้วบ่
บ่ออกนี่ต้องตาม
บ่เข้านี่ก็คือ
ต้องตามเลข
แม่น
แต่เก่าเป็นสั่นแต่เก่ามาร้อยร้อยถึงผู้เดียวเลยแต่เพราะยังเพราะว่าร้อยตามเลขไม่เขียวรู้จักนะว่ามันมาออกน้ำกลเนาะนะครับ
แม่น จ้า อั่น
เลขที่เป็นเอาไปเสี่ยงซื้อคือสองหนึ่งหนึ่งแปดเนาะเดี๋ยวก่อนก็บ้านเลขที่ที่ฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่นก็หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
จ้า หนึ่งสองหนึ่งสองแปด
ฮะ
อ๋อ บ้านเลขที่ที่ฝันว่าไปบวชนาคแม่น
เอออยู่วัดอ่ะเออ ก็คือหนึ่งหนึ่งแปดตรงกันกับเลขตัวนี้
จ้า
แต่มันบ่ออกมันไปออกกันสร้างคุณ
จ้า มันไปออกช้าง
ครับ
กับ อั่น กับสามหกที่ว่าน้าเขียนให้
โอ้ไม่เขียวถือก็แม่นบ่
ผิด
เออว่าไม่เขียวว่าว่าสิบอกสองหก
เออ
ว่าเขียนเขียนสามหก
แม่น มะ เลยว่า อั่นสามกับแปดตัวเดียวกัน
สามกับแปด
ก็ได้สองบาทหนึ่ง
โอ้ไม่เขียวก็ได้สองบาท
สองบาทหนึ่ง
ยังถือ ยังมีผู้ถือ
เพิ่นละถือเองสองบาท
แปดหก
สามกับแปดตัวเดียวกันเพิ่นให้สามหกนึง
เอ อ
เออมันก็มีน่าโดนใจวันนี้ได้แค่ที่เขียนสองหกมันเอาไปเขียนสามแปดสาม
นั่นล่ะ แม่น จั่งใดไปเขียนสามหกบัดนี้แหม
สามหกเสยไหมอืม
บัดนี้มื้อนั้นมันไป มันเป็นวันศีลใหญ่ก็มันโทมกับเลขออกวันศีลใหญ่เลยได้ไปสวดอันนั้นแหม
สวดพันยักษ์นะครับเจ้า
แม่น สวดภาณยักษ์มันเลยบ่ บ่ได้มีสมาธิว่าสิซื้อเลขหั้นนะ เพราะว่าเราก็เทิงสวดไปนำ ช่วงสองทุ่มเป๊ะเลยเพิ่นทำพิธี
ครับ
ก็เลยอันนั้น
อ๋อก็เป็นว่างวันนี้แม่เขียว ฝันออกลูกเนี่ยเนาะอยู่บ้านแม่เนาะ
จ้ะฝันว่าออกลูกอยู่บ้านแม่
เอาตามนี้เด้อนะครับ พี่น้องมีความเห็นในการตีในกระเตียวเด้อนะครับ
<chuckles>
อืมผู้ตีเก่งก็
ตีให้นำแหน่จ้ะนั่นแหละ
จะมีโชคนะครับ เลขแม่เขียวน้อยจะเสี่ยงตลอดเนาะ ทุกครั้งที่มารวยท้ายคลิปแม่เขียว จะบอกทุกครั้งว่าเลขแม่เขียวบ่มักออกตรงๆ มักจะเสี่ยง น้อยจากคนไปร้อยซื้อเองผู้เดียวเพิ่นจังสิถือดีสามตัว
จ้ะ
ให้ให้เพิ่นบอก เอฟ ซี แบบนี้สิเสี่ยงเด้อครับเด็ก อันนี้เพราะว่าสัมผัสกันมาโดนแล้ว คือรู้จักไตแล้วแล้วนะครับ
เนาะ
เลขเราจะเสี่ยงดอกครับลักษณะนี้พี่น้องก็ลองพิจารณาเอาเนาะ จะมักตัวเลขหรือจะมักเตียวก็แล้วแต่นะครับ ในความฝันนี่ก็คือฝันว่าไปคลอดลูก นะครับอยู่เฮียน อยู่เฮียนแม่เขียวเออเฮียนแม่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
บ้านแม่เลยนะครับบ้านแม่ในบ้านเลขที่ หนึ่งสองแปดทับสามนะครับ เลขที่เอาไปเสี่ยงคือสองหนึ่งหนึ่งแปด ส่วน หมอรวยตีนี่ ความฝันนะครับก็ตีว่าเด็กน้อยสองคน
จ้ะ
สองหนึ่ง
สองคน
สองคนเป็นเด็กน้อยแฝดเนาะตีสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวก็ตีเป็นสามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอันนี้หมอรวยตีเองเด้อนะครับอืม
จ้ะ
ส่วนอายุแม่เขียวเนี่ยห้าสิบสามปี เกิดพศ สองห้าหนึ่งห้าเด้อนะครับ อืม พี่น้องจะมีความคิดเห็นตีอย่างไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามาให้พี่น้องเพื่อนเพิ่นถึงน้ำแน่เด้อนะครับ อืม
เนาะ <chuckles>
เพราะว่า ว่าไงเลขแม่เขียวนี่เสี่ยงดอกอาจจะเสี่ยงในความฝันอาจจะว่าเป็นตัวเลขในตัวเลขก็ได้
เขาเจ้าก็ถูกตลอดเนาะ
อืมถือได้ก็จะถือตลอดก็ไปเดียว
ผู้อั่น ผู้ซื้อเอาเป็นแหม แต่ก่อนบ่ถูก
อืม ผู้ตีเป็นมันก็ถือนะครับ ผู้ตีมาเป็นขึ้นมารวยก็เอาง่ายๆหรือว่าผู้ตีดอกเอาตัวเลขนี่แหละกันนับแล้วตัวเลขก็ได้
<chuckles>
นำแต่ตัวเลข
มันต้องไปตีทุนมันหน่อยเนาะ
นำ นำแต่ตัวเลขคือกัน
อืม
อั่น ตัวแปลเองก็นำแต่ตัวเลข
บ่ได้คิดพ้อ อั่นช้างจักเม็ดแหล้วเนาะ นำแต่ตัวเลข
โอ้ยคิดพ่อเด้
คิดพ้ออยู่แฮ่งมันแฮ่งปากบ่ออก
คิดพ่อเบิดพละ แต่ว่า
ก็ว่ามัน
ญาติมันหลายตัว
ว่ามันหลายตัวแล้วก็ซื้อไปเนาะ
เออว่า ทุกเที่ยคันว่าเกี่ยวกับช้างนี่หมอรวยต้องว่า โอ้ ช้างงานบวชช้างใหญ่ตั่ว
ช้าง
ตี
นี่เป็น
มันก็เป็น
อยู่
งานบวช เออ
มันก็เป็นเก้า
ในคลิปก็ตีได้หรอว่าเป็นว่าตี
ติ
สร้างกับเก้าแค่กะชีเด้อก็บอกอยู่ได้อล่ะ
ช้างมันเป็นเก้า
อืม
ข่อยก็ได้เว้าได้อล่ะแค่กะชี
อืม
พี่น้องวันใดก็ลองเบิ่งหน้าก็จะบ่เก็ตบอกว่าวางชี
ติ
เออก็ได้เว้าอยู่แต่ว่าเขาบ่เขียนลงเลยแต่พี่น้องเตียวเด้อก็เลยวางชี
อืม
ในในคลิปน่ะว่าได้เว้าอยู่ อืม
แฝดชายสองคนนี่จั่งใด
บ่แน่เดะเนาะอาจจะหนึ่งหนึ่งเนาะ
หนึ่งหนึ่งเนาะ
คืออยู่
อืม
เออว่าระวังดี
สองหนึ่งนั่นล่ะ
มันสองคนแหม
ๆเออระวังดีๆเด้อนะครับ
หนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดบ่
มีเขียนหนึ่งก็สิมักสองหนึ่งนี่พอลี่เคยไปฝันว่าเด็กน้อยฝาแฝดยืนในกะละบุงน้ำกันเตียนย่องย่องย่องวันนั้นพักกันซื้อหนึ่งหนึ่งดอกสองหนึ่ง
อยู่นั่น แม่น
ติ โอ
เด็ก เด็กน้อยอยู่ในกระด้งว่าติ
<chuckles>
เออเนี่ยไปเลี้ยงพอเลยเขีย้นสองหนึ่งเนี่ย
เต้นโอ เออก็เลย อืม
แต่ว่ามันก็ยืนได้เนาะ
เด็กน้อยมันสองคนเนาะ
เออ
วันนั้นมันฝันแหม
โอ้ยพอเรื่องหมอรวยที่มาอยู่ในสมองจั่งแม่นบันทึกดี
ซื้อหนึ่งหนึ่งมันออกสองหนึ่งเด็กน้อยสองคนจั่งซี้ล่ะ
นั่นล่ะ
อืม
เด็กน้อยสองคนคือกันล่ะมันเป็นสองหนึ่ง
อืม
ครับก็เลยมันมีในคลิปแรกพร้อม
เออพากันซื้อหนึ่งหนึ่งมันเลยออกสองหนึ่ง
เอา เออมาจำได้ก็ไม่รี
อืม เด็กน้อยสองคนเออ
อืม
มันก็ยายหลอดก็คืออยู่ตัว
เอาก็ลองเบิ่งเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็ผู้ใดมักผู้ใดก็ตีเอาเอาแม่เขียวย้ำความฝันให้เที่ยหนึงนะ
อั่น ฝันว่า อั่น เลข แม่เอาไปเสี่ยง เลขที่ว่าซื้อไว้แล้วนี่สองหนึ่งหนึ่งแปดนี่คือซื้อไว้แล้ว ซื้อหวยชุดสี่ตัวไว้ก็เลยมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ว่า คันเลขตัวที่ซื้อไว้ ถ้ามันเข้าแล้ว ก็ให้เปลี่ยนเป็นว่าฝันดี ฝันที่ว่ามีลางบอกเหตุว่าสิมี โชคสิได้ลาภจั่งซี้นะ
อืมอืม
ก็เลยไปฝันว่าไปออกลูกอยู่เรือนแม่ ออกลูกเด็กน้อยผู้ชายสองคนก็เลยอุ้มได้อุ้มเอาลูกไว้แขนคนละข้างพู้นล่ะ มันก็เลย
เลียด
เลือดเต็มเด็กน้อยก็เต็มขาเจ้าของอยู่
เลือดเต็มเด็กน้อย
ก็บ่ทันได้ไป ทำความสะอาดบ่ทันได้ไปล้างออกหั้นนะ
ล้าง
บัดนี้ก็เลย ตื่นก่อน
ฝันดีเลย
อืม เนาะ
นั่นแหล้ว
ฝันเกี่ยว
ฝันดีเนาะบ้านเลขที่กันหนึ่งสองแปดทับสามเด้อนะครับ
ค่ะ
ส่วนอายุแม่เขียวห้าสิบสามปีเกิดพศสองห้าหนึ่งห้านะครับเลขที่เอาไปเสี่ยงคือสองหนึ่งหนึ่งเด้อครับ
จ้ะ
อืมสองหนึ่งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
นะครับ บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่สาม นะครับ
แสงแดดค่ะ
เพราะว่า
ส่วนมารวยตีเองนี่คือสองหนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
อืม เพราะว่า
สามหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งอืม
มันเข้าอยู่ดอกหมอรวยว่าคันมันมีหนึ่งสองตัวมันอาจจะเป็นสอง
อืมเออแม่นดีเลยเนาะ
แม่น
เออแม่นเด็กน้อยสองคน
อือ
เออ
แม่นเนาะ
เออ
ครับก็ระวังเนาะ
แม่น
พิจารณาเอานะครับมารถกับบ่ได้ว่าตีเก่งดอก แต่ว่าพี่น้องเก่งก็เพราะว่าถือประจ
<laughs>
เขาเจ้า
ำเออนะครับเดียวเด้อนะครับความฝันเนาะบางครั้งอาจจะว่าอยู่ตัวเลข บางครั้งก็อยู่นำตัวเลข มีสิทธิ์เป็นในทุกหนาเนาะ
ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี มักจะได้กับพิจารณาเอาเด้อนะครับ ทางเฮาก็เป็นนำเสนอแนวทางเนาะ
เทิงอั่น
มักก็ซื้อ
สองแปดก็งามอยู่เดะเนาะ เพราะว่ามันเป็นมื้อนี้มันก็เป็นวันพ่อ
ครับ เลขตรงกัน
เทิงมันตรงกันเทิงบ้านเลขที่งานบวช
อืม เออ แม่นแม่นสองแปดก็งามอยู่
เทิงบ้านเลขที่แม่
เออ
นั่นล่ะสองแปดก็งามอยู่เพราะว่ามันเป็นวันพ่อนำมื้อนี้
เอารอเบิ่งพี่น้องนะครับ ครับยังก็เกิดได้เนาะ อ่าโชคๆมาเรื่อยๆสุขทุกคนด้วยยกช่องเด้อนะครับสำหรับแม่เขียวมื้อนี้นะครับ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่เขียวก็มาออกย้อนหลังดีเด้อระวังเด้อนะครับอ่าโชคๆมาครับสวัสดีครับ
จ้า
ค่ะสวัส